นี่ ว่านี่แม่แม่หายให้คนเรื่องลิ้นสั่นลิ้นยาวแม่นบ่
เอฟ ซี จาก นครปฐม อาหารน่ากินทุกอย่างจากสมุทรปราการ
ขอบคุณจ้า อันนี้ กะเพราอะไรเนี่ย เพราเลหรือข้าวเพราหมู กะเพราหมูนะจ๊ะ เพราหมูนะจ๊ะ เราก็ต้องทำให้มัน ทันใจลูกทันใจลูกค้านะคะเราเราจะมันเฉื่อยชาไม่ได้นะคะ เราต้องวิ่งค่ะ เราต้อง เราต้องทำให้เร็วที่สุดนะคะ ใช้น้ำที่นี่ก่อน น้ำมาครับ อย่ามาจามนะ เอากะเพราที่ใส่ ในที่มันหล่นน่ะ
นี่ไง
เอาพี่จอนพี่จอนมาแล้วครับ พี่จอนมาแล้วครับ พี่โจนอีกท่าแม่เด้อ มาแล้วนะคะ